สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาเด้อกินข้าว พี่น้องเอ้ย <laughs> กินข้าวกันเพื่อนๆ ไม่รู้จะทำอะไร อากาศหนาว ฝนตก เอ้ย ฝนไม่ตก ลมแรง ลมแรง อยู่นอกบ้านลมแรง ปลั๊กไฟสวัสดีจ้า เนม สวัสดีจ้า ไม่เห็นนานคิดถึงนะคะ กี่องศาเดี๋ยวยายดูก่อนปลั๊กไฟ ลมมันแรง จริงๆมันก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอก แต่ลมมันแรง ยี่สิบองศา เก้าถึงยี่สิบห้าองศา วันนี้ตอนนี้ยี่สิบ โอ้ยวันวันนี้ดีอยู่ปลั๊กไฟ หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ถึงยี่สิบองศา กลางคืนห้าองศา กลางวันสิบหกองศา เจ็ดองศา สิบแปดองศา เก้าสิบเก้า วันนี้อากาศดีอยู่นะ ถึงยี่สิบห้า แต่ว่าตอนนี้ยี่สิบ เพราะแดดไม่ออก มาช่องนี้มาก่อนชวบชวบคุณแม่ เดี๋ยวก็เลย เดี๋ยวได้เวลาก็ไปไลฟ์ช่องโน้น ช่องนี้ไม่มีคลิปก็เลยมาไลฟ์สักสิบยี่สิบนาที <laughs> ไลฟ์กินข้าว <laughs> คิดถึงเหมือนกันค่ะยาย เนมบอก ยายน้อยสวัสดีจ้า คือมาไวแท้ อืม ยาย คนละคนกันจ้า คนละคนกัน <laughs> คนละคนกันจ้า น้องทับทิมสวัสดีจ้ายายอ้อยสวัสดีจ้า ให้ไลค์แล้วขอบคุณจ้า ใกล้เวลาหมดอายุขัยของพืชจะเหลือแต่ต้นคะน้าใบหยิก คะน้าใบหยิกกับไอ้นั่น โอ้เหลือหลายอย่างอยู่นะปลั๊กไฟ คะน้าใบหยิก กะหล่ำดาว คาโรน่า ดีจ้าคุณชวนใจเย็นนะอาชิรสิทธิ์สวัสดีครับ ยายกินข้าวกับอะไร แกงไตปลาจ้ะ วันนี้ไม่ได้งานไม่ได้การอะไรเลยวันนี้ทำความสะอาดบ้านวันเสาร์เนาะ ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วก็ เนี่ยแหละกินข้าว <laughs> ก็เลยมาไลฟ์สดคุยหน่อยช่องเนี้ย ช่องนี้ไม่มีคลิปลง มาไลฟ์สดเยอะๆ มีกินหรือเปล่าบ้านเรานะ เนี่ยแหละตอนไม่ทัน ตอนไม่ทำคลิปยิ่งกินง่าย <laughs> ตอนยายไม่ทำคลิปนะยิ่งกินง่ายเนาะ ไม่มีผักไม่มีอะไรเลยนะ อาชีรสิทธิ์ สวัสดีครับ ยายกินข้าวให้อร่อยนะครับ ขอบคุณนะคะ อาชีรสิทธิ์ สวัสดีทุกคนนะคะ จากยายอ้อย <coughs> ป้าไฟคุณอ้อยกิ่ง แก้ว จ้า น้ำจ้า จากคุณแม่นะคะ นั่งรอ นั่ง เออ นั่งรถอยู่พิมพ์ยาก ไปไหนยายอ้อย อืม ดีใจยายอ้อยจากยายน้อยนะคะ อาชีรสิทธิ์จ้าจากคุณแม่ยังไม่ถึงบ้านเลยจ้ายายอ้อยบอก เอาไปสองโป้งเลยขอบคุณนะคะ คุณแม่ สำหรับสองโป้ง หนูจะเอาโป้งมั่งเลยป่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาโป้งหกก่อน โป้งหกก่อน <laughs> โป้งหก <laughs> คุณแม่หัวเราะ <laughs> โป้งหก เดี๋ยวจะเอาโป้งเจ็ดอีก เดี๋ยวเอาโป้งเจ็ดก่อนนะ <laughs> อืม เผ็ด ไหนล่ะ ทำไมมันไม่เตือนอ่ะ ไม่เห็นเลยช่องนี้ เอาช่องใหญ่มาดูไม่เห็นเลย อยู่ไหนล่ะ เมียฝรั่งแบกหน่อไม้ ไม่เห็นเลย จะหาก่อนเด้อ ทำไมไม่หาไม่ได้ติดตามเหรอ <laughs> เอ้าไม่เห็นเลย เดี๋ยวเขียนก่อน ยายตะก่อน เอ้าทำไมมันไม่มีเมียฝรั่งยายตาล่ะ <laughs> ทำไมมันไม่มีโอ้ยน้ำมูกไหล หาช่องตัวเองไม่เจออยู่ไหนล่ะ เมียฝรั่งแบกหน่อไม้ อยู่ไหนเนาะเมียฝรั่งแบกหน่อไม้ เห็นแต่เมียฝรั่งคนอื่นๆโอ้ย ยายกินข้าวกับอะไรอะไรก็อร่อยไปหมดน้ำลายไหลทุกที แกงไตปลาไม่รู้จะกินอะไรรีบวันนี้ เอาใส่กระปุกไว้ เอาใส่กระปุกไว้ว่าจะ เฮ้ยมันมัวกลอง เอาใส่กระปุกไว้ว่าจะเอาไปแช่ ว่าจะเอาไปแช่แข็ง ยังไม่ได้ลงใต้ดินไปแช่แข็งยังไม่ได้ลง เอามากินก่อนซะแล้ว <laughs> ไม่ได้แช่แข็ง คลิปดีดขึ้นแล้วใครได้คนแรก จิราพรจ้า หืมคลิปอะไรดีดขึ้นคุณแม่ คลิปดีดขึ้นแล้วใครได้คนแรกคลิปอะไรอ่ะไงยังมีคลิปแล้วเหรอ ยังคลิปยังไม่มาคลิปมาแล้วเหรอยัง ตอนนี้วันที่ตอนนี้วันที่สามตุลาคมแล้วเดี๋ยวสิ้น เดี๋ยวสิ้นไม่เกินกลางเดือนพฤศจิกาต้นพริก ทุก <laughs> ชนิดมะเขือเทศถั่วทองเทงฟักทองหลายๆอย่างก็จะตายใช่ใช่ปลั๊กไฟใช่ <laughs> หากันไม่เจอแฝดพี่แฝดน้องเออยังไม่เจอนะคุณแม่หาหาอยู่เนี่ย จะมาเอาโป้งที่สองเอาโป้งเอาสองโป้งสักหน่อยหาไม่เจอ อยู่ไหน มันเยอะเกินมันเยอะเกินอ่ะคุณแม่ เออช่องใหญ่นะดูดิมันแบบว่ามันยาวเหยียดเลยเนี่ยไหนล่ะดูดิมันยาวเหยียดเลยติดตามดูดิดูดิดูดิอะไร <laughs> มันเยอะเกิน นี่แหละติดตามเยอะแต่ก็ไม่ได้ดูนะแล้วมันหายากเนาะ ยายว่าจะถอนถอนออกมั่งแต่ยังไม่ได้มันยังไม่มีเวลาถอนคือยกเลิกอะนะแบบ โอ้นี่เห็นแล้ว บางทีเราติดตามไว้มันก็ไม่ได้ดูอะไรอย่างนี้เนาะแล้วมันก็ไม่เตือนด้วยนะพอเราไม่ดูมันก็ไม่เตือนนะ เหมือน เหมือนยายอ้อยช่องใหญ่ยายก็ ช่องใหญ่ยายก็กดกระดิ่งไม่ได้ บางคนกดติดตามก็กดกระดิ่งไม่ได้บางคน เอ้าใครมาใครมาโป้งงามๆให้ยายหนึ่งโป้งน่ารักจังเลย <laughs> อืมใครมาโป้งงามๆให้ยายหนึ่งโป้งเนี่ยน่ารักจังเลยอ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิดคนละคนละช่องกัน <laughs> คนละช่องกัน <laughs> โอ้ยเนาะเฮียอ้อยขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจโมโมสวัสดีค่ะยายได้อะไรกินได้แกงไตปลาจากโมโม มาคุยแชวบแชวบแป๊บเดียวช่องนี้เดี๋ยวก็ไปแล้ว มากินข้าวโชว์ไม่มีคลิปลงก็เลยมาคุยกันหน่อยโมโมจ้าจากคุณแม่สวัสดีมีความสุขจากคุณสวัสดีจ้าขอบคุณนะคะ คุณแม่สวัสดีโมโมนะคะ คลิปยายนั่นแหละ คลิปไหนคุณแม่อุ้ยคลิปไหนอะยังไม่ได้ตั้งเวลาเลยนะมันไปแล้วเหรอ วันนี้ทำไมมาไวจังคะยาย มาเอ้ยมีแต่คนว่าทำไมมาไวจัง ใช่ยายตะ <laughs> ใช่ใช่เมียฝรั่งชนบทหรือเปล่า <laughs> เมียฝรั่งชนบทเขายังไม่ถึงเวลามาโมโมอันนี้ไปกดไลฟ์สดเมื่อวานไลฟ์สดวันนี้อยู่ไหนอะนี่ไลฟ์สดวันนี้เอาโป้งที่สิบสองไปเลย นี่โป้งที่สิบสอง <coughs> ดีจ้าโมโมใจยายน้อย สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ จากโมโมยายต้นอะไรที่ตายก่อนหมู่ ต้นอะไรที่ตายก่อนหมู่เหรอ <laughs> นายมะเขือยายยังไม่ฟื้นเลยปลั๊กไฟ เดี๋ยวจะไปขุดเดี๋ยวจะไปขุดอีกต้นมาไว้ดีกว่าอุ้ยแมลงวัน อีกต้นหนึ่งยังดีอยู่นะไอ้ต้นนี้มันเหี่ยวแล้วที่ยายขุดนะเดี๋ยวจะไปขุดอีกต้นหนึ่งมาดีกว่า ต้นอะไรที่ตายก่อนหมู่แล้วปลั๊กไฟ น่าจะทงเทงหรือพริกเนี่ยราวๆเดียวกันนั่นแหละเพราะว่ามันมันมันบอกไม่ได้ก่อนหมู่เพราะว่าถ้าอากาศมันมาสมมติว่ามาแบบ มันมาแบบเย็นมาเลย มันก็ไปพร้อมกันไง อืม มันไปพร้อมกันเลย มันจะไปพร้อมกันเลย ก็เลยบอกไม่ได้ว่าอันไหนจะไปก่อนกันเนาะ พอเวลาพออากาศมันหนาวมาพร้อมกันยายตานุกนิกมาแล้วจ้าโอ้ยไม่เห็นนานเลยนุกนิกคิดถึงคิดถึง เป็นยังไงสบายดีไหมนุกนิก โอ้โหข้าวเต็มจานเลยนึกว่าจะไม่หมดไงได้มากินอวด เอฟ ซี ถ้ากินคนเดียวมันไม่อร่อยหาเพื่อนกินข้าวนะเนี่ย มันไม่มีอะไรกินข้าว ข้าวราดแกงไตปลาไม่มีเพื่อนกินก็เลยหาเพื่อนกินข้าวได้กินข้าว <laughs> ทานอะไรอยู่ครับ แกงไตปลาราดข้าวจ้ะ ไม่มีเพื่อนกินก็เลยหาหาเพื่อนกิน อืม นุกนิกดีใจจากคุณแม่กดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณจ้าโมโม สวัสดี เอฟ ซี ยายตาทุกทุกคนด้วยนะนุกนิก เอฟ ซี ยายตาจากภูเก็ตจ้า มันดีดต่อไลฟ์สดนี่แหละยาย ยายไปดูก่อนช่องไหนคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่และทุกๆคนนุกนิกไม่ได้พิมพ์ชื่อนะคะจากนุกนิกนิพาพรสวัสดีค่ะยายไม่เจอตั้งนานคิดถึงคิดถึงคิดถึงเหมือนกันจ้า ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย <laughs> หนาวมากหรือยัง ยังยังยังคุณแม่ยัง แต่ลมมันแรง มันก็ดูเหมือนกับหนาวมากนะลมมันแรง มนนภาก็ไม่เห็นนานคิดถึงเหมือนกันดีจังปีนี้ยายได้อยู่เมืองนอกจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงช่วงหน้าหนาวที่บ้านยายเนาะรอดูรอลุ้นกัน รอลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไง หวังว่าหิมะตกนะปีนี้ โอ้โหใครได้เห็นยายจานข้าวยายพูนมากเลย <laughs> ไม่ถึงสิบนาทีไปพรวดพลาดพรึบเลย มันไปไหนหมด กินข้าวให้คนดูนี่มันเจริญอาหารเนาะ นุกนิกได้ไลค์เก้าสำหรับยายตาค่ะขอบคุณจ้านุกนิกขอบคุณจ้า อือหือ เปิดไว้นะยายทำอาหารกินก่อนไปไปคุณแม่ทำเดี๋ยวยายก็ไปแล้วยายกินข้าวหมดก็ไปแล้ว มาแป๊บแป๊บช่องนี้ ช่องนี้มาไลฟ์โชว์กินข้าว ให้มันอร่อย <laughs> กินข้าวคนเดียวมันบ่แซ่บ ว่าจะกินนิดเดียวนะพูนจานเนี่ย คุณไทยรัฐสวัสดีจ้ายายตากินอะไร <laughs> อร่อยไหม <laughs> อร่อย แกงไตปลาราดข้าวจ้ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายตา โมโมเห็นยายกินแล้วหิวกินข้าวก่อน <laughs> อร่อย วันนี้ยังไม่ได้งานได้การเลยยังไม่ได้ทำคลิปอะไรให้ เอฟ ซี ดูเลยไม่รู้จะทำอะไรลมแรงข้างนอก ข้างนอกลมแรง ไปอิ่มแล้วมาแชวบแชวบอิ่มแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปคุยกันช่องใหญ่ไปทำกับข้าวไปทำอะไรไปกินข้าวให้อิ่มก่อนเดี๋ยวสองทุ่มกว่าๆมาเจอกันใหม่เนาะ <laughs> ไปกินข้าวให้อิ่มก่อนแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ ตอนสองทุ่มกว่าๆได้ยายแบบ เอ่อ เอ็กซ์ไซส์ท้องก่อนนะรอกินผลไม้โชว์ <laughs> เดี๋ยวรอกินผลไม้โชว์ช่องเยตะ <laughs> ไป บายบายคิดถึงคิดถึง <laughs> จุ๊บจุ๊บ อิ่มอิ่ม